รหัสต่อไปค่ะ รหัส GS เตารีดจิ๋ว GS ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วค่ะคุณพี่ฐาน 9 นิ้ว ความสูงค่ะอยู่ที่ 6 นิ้ว แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วเต็มนะคะ งานเตารีดจิ๋วค่ะ หูหิ้ว ตัวนี้หิ้วและคล้องแขนนะเข้าไหล่ไม่ได้นะคะ หิ้วและคล้องแขน มีสายสะพาย crossbody ให้อีก 1 เส้น สายหิ้วและคล้องแขนจะเป็นงานสายกลมค่ะคุณพี่อะไหล่สีทองเงา รหัส GS ค่ะคุณพี่ 5 สีพร้อมส่งนะราคาป้ายค่ะอยู่ที่ 1,900 บาท ราคาป้าย 1,900 ราคา CF 1,000 กับ 50 บาท 2 pocket นะคะ 1 ซิปพนังกลาง 1 ซิปล้วงหลัง กระเป๋าสตางค์ใส่ได้จนถึงไซส์ 6 นิ้วกำลังดีนะคะ ไม่แคบเกินไม่หลวมเกินนะคะ คุณพี่กระเป๋าตังค์7นิ้วครึ่งใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ แต่ว่ามันจะแบบพอดีเป๊ะเลย มันจะแบบพอดีเป๊ะมากนะคะ รหัส GS เนาะนะคะผ้าซับในเป็นผ้าร่มสีดำนะคะ2 pocket 1 ซิปกลาง 1 ซิปหลัง ช่องใช้งานมาตรฐานครบถ้วน ช่องด้านหน้า 1 ซิปล้วง ช่องด้านหลังอีก 1 ซิปล้วงค่ะคุณพี่นะรหัส GS ค่ะ ราคาป้าย 1,900 บาท ราคา CF 1,000 กับ 50 บาท สายสะพายปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัด GS แดงค่ะคุณพี่ GS แดงนะคะ ตอนนี้มี 2 คิว GS ฟ้าค่ะคุณพี่ ฟ้าเป็นฟ้าพาสเทลนะคะ ฟ้าอ่อนเลย GS ฟ้า ตามด้วย GS ดำนะคะ GS ดำ GS กลมค่ะคุณพี่ GS กลมกัญญาขอเอาสีฟ้ามาคั่นตรงกลางนะGS กลมค่ะ และสีสุดท้ายคือ GS ส้มค่ะคุณพี่ใครเลือกไม่ทันแคปหน้าจอได้เลยนะคะ 1,000 กับ 50 บาทค่ะ 5 สีพร้อมส่ง